สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สุคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสู่สุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรพี่น้องเอ๋ย ก็มื้อนี้พี่น้องบ่าวจิตอยู่ดงเห็นเนาะ ก็พอดีว่ามาสั่งไม้พี่น้อง มาสั่งไม้ซื้อให้ครอบครัวของแม่เฒ่าเฮยเนาะ ก็พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านอยู่พี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็ได้ร่วมใจกันสิแปลงบ้านให้แม่เฒ่าเฮยเนาะ ก็ผู้ใหญ่ใจดีก็ชื่อว่าแม่แพม แก้วประเสริฐเนาะ แล้วก็แม่แก้ว วิมงคล แล้วก็แม่จันโสม นันคติ แล้วก็แม่ทวีจิตเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ได้ร่วมใจกันซ่อมแซมบ้านให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดีว่ายามนี้อากาศก็หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ได้สิซื้อฝาเนาะ สิซื้อฝาแล้วก็ซื้อมุงให้เพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจเนาะ เจ้า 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 ก็โอเคเลยพี่น้อง ก็ไปติดตามรับชมนำกันได้แล้วพี่น้องเนาะ โอเค เจ้า ก็โอเคเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นก็ได้เอาไม้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าการซ่อมแซมในครั้งนี้ก็หลายพอสมควรอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ้า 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 ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไม้เนาะ ไม้เส้นแน่พี่น้อง กับไม้แป้นพร้อมเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เจ้า เจ้า ตอนนี้ ถ่ายเลย บ่เป็น โอเค เจ้า ฝาก็จะอยู่ในประมาณแปดแผ่นเนาะพ่อพี่น้อง ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นสิได้ <laughs> ฝาใหม่แล้ว เพราะว่าฝาเฮือนเนาะก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ยามนี้ก็หนาวเนาะ เจ้า เจ้า ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาของขึ้นช่วยเพิ่นก่อนเนาะพ่อพี่น้อง เจ้า ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่าวจิตก็ย่อของขึ้นรถช่วยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็บ่าวจิตก็สิเอาข้าวสารเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าวจิตก็เอาข้าวสารแล้วก็มาม่าปลากระป๋อง แล้วจะเป็นเสื้อกันหนาว แล้วก็มีสิ้นพร้อมพี่น้องเอ้ย มีเกิบพร้อมเนาะ เอาไปให้แม่เฒ่าเพิ่นพี่น้อง ก็มีเสื้อกันหนาวพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเอาขึ้นรถให้เพิ่น เอาขึ้นรถใหญ่นะพี่น้อง เพราะว่ามันสิได้ไปสะดวก เอาขึ้นใส่รถของบ่าวจิตมันจักหนักแน่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เจ้า ก็โอเคเด้อพี่น้อง ก็ไปติดตามรับชมกันอยู่ที่เฮือนของเพิ่นได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเค เจ้าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บ่จิตก็มาฮอดเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็แม่เฒ่าเพิ่นไปหากินเนาะ แต่ก็บ่จิตก็บอกให้ <laughs> คนไปนำแล้วพี่น้อง มาฮอดเฮือนเพิ่นก็เว้าได้ก็เว้าอีกพี่น้อง ก็ดีใจเนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อันนี้จะเฮ็ดใหม่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย ข้างนี้จะเฮ็ดใหม่เบิดเนาะ เจ้า เจ้า ก็ถือว่าดีใจนำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคได้พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวจิตสิเอาอันของลงซอยเพิ่นก่อนเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นก็บ่มีคนงานพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่คนงานเพิ่นก็มีมาคนเดียวเนาะ บ่าวจิตก็สิได้เอาของลงซอยเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจึงค่อยมาอบรมกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ้า ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่าวจิตก็ขนของลงซอยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็นั่งถ่าแม่เฒ่ามาก็โดนพอสมควรเนาะ แต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง เจ้า แม่เฒ่าสบายดีเด้อ สบายดี เจ้า <laughs> ยกขึ้นสูงแท้แม่เฒ่า
สบายดี
เจ้า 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 โอเค ลงรถแม่เฒ่า ลงรถ เจ้า มาแต่ไสแม่เฒ่าเมื่อกี้นี่
มาแต่ช่อน
มาแต่ช่อนบ่ ได้หยังแหน่เบิ่งหา มาให้ลูกเบิ่งดูหา
ช่อนกุ้ง
ช่อนกุ้งบ่ เบิ่งแหน่พี่น้องเพิ่นมาก็ได้ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> กระปูพร้อมบ่นี่น่ะ เบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องเนาะ
หอย
กระปูหอยเนาะ
โดย
อันนี้คือข้าวของกินเที่ยงบ่แม่เฒ่านี่นะ
โดย
ของกินเที่ยงมีเท่านี้บ่
เท่านี้เลย
โอ้ ได้กุ้งเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ได้กุ้งกับ ได้กุ้ง ได้หอย ได้กระปูเนาะ
แต่แม่
เจ้า เจ้า
ลูกไม้
ได้เขียดพร้อมอันนี้พี่น้องเอ้ย
ลูกเขียด
เจ้า ก็กินไปซิแล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะ ผู้เดียวเนาะ
โดย
เจ้า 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 ก็มื้อนี้เนาะแม่เฒ่า ลูกก็ได้ซื้อไม้เนาะ
โดย
เครื่องเฮือนนี่แหละมาซ่อมแซมบ้านให้แม่เนาะ ก็เป็นเงิน <laughs> เจ้า กับผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทาง USA แล้วก็อยู่ทางอันฮ่องกงเนาะ เพิ่นก็ได้
โดย
ร่วมใจกันฝากเงินมาให้ลูกซื้อเครื่องบ้านนี่แหละ ซ่อมแซมบ้านให้แม่ ก็เป็นจั่งใดแม่ก็ดีใจบ่
ดีใจลูก ขอบใจลูกเอ้ย
เจ้า ก็ยามหนาวเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
ตกเลย
เจ้า เจ้า
ให้อยู่ดีมีแฮง
เจ้า ก็เป็นจั่งใดแม่เฒ่า หนาวไปนี่ ลมพัดเมื่อคืนนี่เป็นจั่งใด
จะแล้ว นอนบ่ได้นอนเนาะ
หนาวบ่ เจ้าเจ้าเจ้า
นอนก็นอนกงๆเลยเนาะ
เจ้าเจ้าไว้หน้ามาพี่เด้อแม่เฒ่าโอเคเจ้ากับผู้ใหญ่ใจดีมื้อนี้เนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็ชื่อว่าแม่เพ็มแก้วประเสริฐ
โดย
แล้วก็แม่แก้วบิมงคล แล้วก็แม่จันสมนันคติเนาะแล้วก็แม่
โดย
ทวีจิต
โดย
เจ้าเพิ่นก็ได้ร่วมใจกัน ฝากเงินมาซ่อมแซมบ้านให้แม่นี่แหละ
โดย
ก็มื้อนี้เนาะแม่เนาะลูกก็เลยซื้อ
โดย
ไวๆเนาะแล้วก็ปลากระป๋องแม่เอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะมื้อนี้ก็ลูกซื้อเกิบมาแม่เฒ่าเบิ่งเนาะหาพอดีบ่น่าสิพอดี
โดย
ลูกซื้อเบอร์9เนาะ
โอ้ยพอดีเลยลูกเอ้ย
พอดีบ่แม่
พอดีเลยลูกเอ้ยขับใจลูก้เอ้ยให้ลูกคนให้ยืนเด้อให้ห่างไปมาหนาเด้อ
<laughs> โอ เจ้า เจ้า
ให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเด้อ
บ่จิตก็ซื้อมาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเจ้าเจ้าเจ้าก็มีสิ้นแต้มเนาะแม่นเนาะสิ้นแต้มเขาเอิ้นสิ้นแต้มเนาะ ก็สิ้นแต้มสองผืนเนาะแม่ก็ประมาณนี้แหละ
จ้า
ก็คือนุ่ง
ขับใจหลายลูกเอ้ย
<laughs> ก็คือนุ่งได้เลยแล้วแม่เด้อ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้า ก็เบิ่งดูแม่เสื้อกันหนาวนะลูกซื้อแบบนวมแบบนี้เนาะ ก็
โอ้ขับใจลูกเอ้ย
<laughs> โอ้พอดีแล้วพี่น้องเอ้ยนะ
พอดีลูกเอ้ย
เจ้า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 แบบกันหนาวแหละพี่น้องเอ้ยก็มีข้าวสารพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
มาม่าปลากระป๋อง เจ้าก็อยู่ผู้เดียวก็ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงติแม่
โดยนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ปันกินที่ซื้อ
เจ้าก็ดีใจบ่แม่ดีใจบ่
ดีใจลูกเอ้ยขับใจเด้อลูกเด้อ
เจ้า <laughs> เจ้าก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะแม่
ให้บุญให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีไม่แห้ง
<laughs>
ให้อายุมันยืนร้อยเอกพันประชาลูกเอ้ย้
โอ เจ้าเจ้าเจ้าก็มื้อนี้เนาะแม่เนาะมื้อนี้ลูกซื้อของมาเนาะมื้อนี้ก็ซื้อของมาก็
โดย โดย
เงินก็ยังเหลืออยู่ก็บ่หลายเนาะเดี๋ยวลูกสิเอา
โดย
เงินให้แม่ใช้ นำเนาะ
โดย
เจ้าเจ้าแป๊บหนึงได้อแม่เด้อลูกเอาเงินให้ก่อนเนาะ
โดย
เอาแม่เนาะเอาแม่เป็นเงินจำนวน <laughs> 50,000 เนาะเจ้าก็ไว้ให้แม่ซื้อของกินเนาะแม่
โดย
ซื้อของกินนี่แหละ <laughs> เก็บไว้เนาะแม่เนาะ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้าก็มื้อนี้ลูกก็สิบอกให้สร้าง เฮ็ด เสียใหม่เลยนะแม่เอ้ย
โดย
<laughs> อยากไล่บ่แม่อยากไล่บ่
อยากได้เนาะ
อืม
ลูกเอ้ยทุกข์เลยลูกเห็นให้
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้า
ขัดใจลูกเอ้ย
ขอบใจเนาะพ่อพี่น้องแม่กระปูออกแล้วแม่เอ้ยกระปูออกแล้วเห็นบ่กระปูใต้เลยนะ
อัน
<laughs> อันนี้สิเฮ็ดให้ได้กินใช่แม่นี่
นี้ก็ อันแกงกิน
สิแกงกินบ่อ๋อ แล้วปลากระป๋องสิกินยามใดใช่แม่
ปลากระป๋องน่ะ
เก็บไว้ก่อนบ่
กินแมลง
<laughs> กินมื้อแลงบ่
กินยามเช้า
เจ้าเจ้า กะ มื้อนี้มากะลูกก็มาผู้เดียวแม่เอ้ย
โดย
ฮะ ก็เพิ่นได้เดี๋ยวลูกยังสิไปเว้ากับช่างอยู่เนาะ
โดย
เจ้าก็ มื้อนี้ก็ลูกก็สิได้ขอตัวกลับแล้วแม่เพราะว่า เดี๋ยวลูกสิมาอัปเดต ใหม่อีกเนาะ
โดย
เจ้าเจ้าก็จังใดก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
สาธุ
ก็เป็นจังใดก็
ลูกให้อยู่ดีไม่แห้งลูกจ้ะ
เจ้าเป็นจังใด
ให้ลูกร่ำรวย
เจ้าก็เป็นจังใดก็
มันยืนลูกเอ้ย
สู้ชีวิตต่อไปเด้อแม่เนาะ
โดย
เจ้าเจ้าก็สำหรับมื้อนี้ ก็สบายดีเด้อแม่เด้อเจ้าแม่สบายดีแม่สบายดีแม่ยกมือขึ้นสบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่จ้าโอ้ยกมือสูงแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้าก็โอเคเด้อพี่น้อง
สบายดี
ตอนนี้บ่จิตก็ สิ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเฮือนของเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่จิตก็ซื้อไม้มาก็ถือว่า อยาก เฮ็ดไม้เบิดแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ก็กล้องของบ่จิตอาจสิสั่นๆแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะแต่เก่าก็มานำบ่แสนพี่น้องเอ้ยก็ได้ยืมไม้กันสั่นเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้บ่จิต มาผู้เดียวเลยบ่มีไม้กันสั่นเนาะ เป็นจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแต่ว่าภาพมัน บ่ชัดเจนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่จิตก็สิอัน ให้สร้างเฮ็ดใหม่เบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เข้าผานำเนาะเจ้าเจ้าก็สำหรับมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็บ่จิตก็สิได้ขอตัวหยุด เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยว มื้อใหม่บ่จิตสิมาอัปเดต อีกครั้งพี่น้องว่าเพิ่นสิเฮ็ด ออกมาแบบใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะเจ้าก็โอเคเด้อพี่น้อง เจ้าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีมื้อใหม่ หลังจาก ผ่านไปประมาณ3มื้อพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่าทางช่างเพิ่นเนาะทางพ่อบ้านเพิ่นก็ได้โทรมาบอกว่าเฮือนของแม่เฒ่าเฮ้ยเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้บ่จิตก็มาเนาะมาก็มาอยู่ที่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ได้พี่น้องเดี๋ยวบ่จิตสิขึ้นไปถามความรู้สึกเพิ่นเนาะก็มื้อนี้บ่จิตซื้อผ้าห่มแล้วก็จะเป็นสาดมาให้แม่เฒ่าพร้อมเนาะเจ้าเจ้าก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่จิตสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะว่าหลังจากการซ่อมแซม แล้ว หน้าตาสิออกมาเป็นแนวใดนะพี่น้องก็โอเคเด้อพี่น้องเจ้าก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ หลังจากการซ่อมแซม บ้านของเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยก็ ถือว่า เสร็จสมบูรณ์เนาะพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าไคกว่าเก่าเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็เพิ่นก็ดีใจแฮงเลยพี่น้องเอ้ย เจ้าทางนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะผาไม้กระจาดเนาะมันทางทวนมันบ่พอเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่า บ่จิต หาถามซื้อใน ร้านค้าเขาเจ้าเบิดตลาดนั่นนะพี่น้องเพราะว่า มันบ่มีเนาะมันอยู่ใน ร้านเขามันมีแต่8แผ่นพี่น้องจริงๆบ่จิตอันอยากได้10แผ่นเนาะแต่ว่าในร้านเขาบ่มีก็เลยทั้งทวนมันก็เลยบ่อยากพอเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่ก็ถือว่า ฝานี่เปลี่ยนใหม่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อถือว่าคักพี่น้อง <laughs> เจ้าก็ไม่แนบเนาะพ่อพี่น้องเนาะตอนนั้นบ่จิตอยู่ร้านค้าเนาะบ่จิตก็ลืมซื้อพี่น้องเอ้ย ลืมซื้อบ่จิตก็เลยให้สร้างเพิ่น อันเอาไม้ อัน ไม้แป้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเก็บใส่เนาะพี่น้อง เจ้าเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่าก็โอเคอยู่ได้พี่น้องเอ้ยก็ไคกว่าเก่าอยู่เนาะ จากมื้อนั้นมา <laughs> จากชุดนั้นก็ ฝาของเพิ่นก็สิ ขาดออกเบิดแหละพี่น้องนะตอนนี้ก็เพิ่นก็เอาเครื่องเก่าของเพิ่นเนาะ ไว้ ถิ่มไว้อยู่นี่แหละพี่น้อง ถือว่า ดูดีขึ้นอีกเนาะ <laughs> เจ้าก็ดีใจพี่น้องก็ดีใจนำเพิ่นเดี๋ยวบ่จิตสิ ถ่ายรอบๆแล้วสิขึ้นไปทักทายสบายดีแม่เฒ่าเนาะว่าเป็นจั่งใด <laughs> เนาะพ่อพี่น้อง ถือว่าคักอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เจ้า เจ้าเจ้า เจ้าก็พุ่นน่ะพี่น้องเดี๋ยวบ่จิตสิขึ้นไป อัน ทักทายสบายดีเพิ่นเนาะ เจ้าตอนนี้บ่จิตก็ซื้อสาดพี่น้องเอ้ยซื้อสาดแล้วก็ ซื้อผ้าปูนโตเนาะ มาให้แม่เฒ่าเพิ่น ก็ ยามอากาศหนาวๆแล้วพี่น้องบ่จิตก็สิขึ้นไป <laughs> ทักทายสบายดีเพิ่นเนาะ เจ้าเจ้าเจ้า แม่เฒ่าขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อ
ขึ้นรถลูก
<laughs> ขึ้นโดดบ่
บ่เป็นหยังดอก
จ้าแม่เฒ่าสบายดีสบายดีอ้าวน้องหลาสบายดีน้องหลา
สบายสบาย รู้จัก
<laughs> บ่จักบ่สบายดีเนาะอ๋อ
สบายดี
<laughs> เจ้าเจ้าเจ้าก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เจ้าก็โอเคเลยพี่น้อง
เด้อ
อึ๊บ นั่งอยู่นี่เป็นจังไดหนาวบ่นี่
หนาวลูกเอ้ย
หนาวบ่ อยู่มุมไหนเนาะอ้าแม่เฒ่ายับมาทางนี้เนาะแม่เฒ่า มันเหลื่อมหั่นนะ <laughs> เอ้าลูกนางสาดได้นี่เนาะ นะ
นั่งนั่งลูกมา
หนาวบ่พากันหนาวบ่นี่
หนาวแล้วหลานแม่มันไปนาพุ่น
บ่ โอ้ลูกหลานบ่ลูกหลาน
ลูกหลาน
มาดินนำ
เขามาลินน้ำแม่เขาก็ปะอยู่นี่ว่าไปนา
หนาวบ่พากันหนาวอยู่นี่บ่
โดย
ตุ่มผ้าเนาะเจ้า <sighs> ก็เป็นจังได๋แม่เฒ่ากินข้าวได้
กินข้าวแล้วลูกเอ้ยโดย
อ๋อ เอ้าหนาว กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวคือลูกให้หั่นแหละ
อ๋อปลากระป๋องนะ
เออ
ยังบ่ทันเบิดบ่
ยัง
หนาวบ่น้องดานี่ฮะ
หนาว
หนาวเนาะพ่อพี่น้องกะ <laughs> ลมก็ลมพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็เริ่มแล้วพี่น้องเมืองนี้
นะ
เจ้าก็แม่เฒ่ามีผ้าห่มผืนเดียวนี่บ่แม่เฒ่า
เออลูกเอ้ย
โอ้ เจ้าก็พอดีเลยแม่เฒ่านี่ลูกซื้อผ้าผืนโตมาเนาะนี่
โดย
แม่เฒ่าตุ้มนี่อุ่นเด้แม่เฒ่าเอ้ยนี่เจ้า
ขอบใจลูกเอ้ยขอบใจ
เนาะพ่อพี่น้อง
ให้มันยืนนะลูกเด้อให้
<laughs> เจ้า
ละเอ็ดพันภาษา
เจ้าเห็นบ่ไอ้ซื้ออันผ้าห่มผืนโตมาให้เด้นี่
ได้โต
<laughs> ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ผ้าห่มผืนโตเนาะ
โดย
เจ้าก็เป็นจังได๋แม่เฒ่าดีใจบ่
ดีใจแล้วลูกเอ้ย
<laughs>
ดีใจทำเขาได้ไปช้างคือเขาได้ช้างแล้วดีใจ้
โอ ยเนาะ ก็
โดย
จากที่ว่าเฮา นั่งอยู่นี่บ่ได้เนาะแม่เฒ่านั่งอยู่นี่บ่ได้ก็อันนี้ก็จะเป็นบ่อนนั่งเด่นเนาะ
โดย แต่ก็นั่งที่บนนี้
<laughs>
ไปใช่พุ่นก็ยันมันโละ
โอ้
ไปนั่งนี้ก็ไปยอดกินน้ำมันแหละ
เจ้า แต่ว่า
นี่คักแล้วลูกเอ้ย
คักบ่แม่คักเนาะวันนี้เนาะ
คักแล้ว
คือสิโดนเติบเนาะพ่อพี่น้องวันนี้เนาะ
ถึกใจแม่แล้ว
<laughs> ถึกใจแม่เนาะ
โดย
เจ้าก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแน่เนาะแม่เนาะ
โดยจะทุลูกเอ้ยให้บุญให้ยืน
ที่เพิ่นเจ้า เพิ่นได้ร่วมใจกัน
ให้ปินเจ้าปินนายลูกเอ้ย
ช่วยเหลือแม่เนาะ <laughs> เจ้า
ให้ห่างให้มี
เจ้า
ให้อายุยืน
ก็แม่นุ่งเสื้ออันนั้นเสื้อนั่นเป็นได้แม่
น่าเชื่อนั่นนุ่งจะจ้องเอาไว้คันไปเวียกไปนั่นไปบนชินกันเขาแม่
เอ้ ยเนาะ <laughs> จงไว้
นุ่งเอาจ้องเอาไว้ลูกเอ้ย
ถ้านุ่งเป็นงานบ่เสื้อนั่นน่ะเอ้ายันว่ามันหนาวเนาะแม่เนาะยันว่าหนาวก็สิว่านี่คือบ่นุ่งโลดมันหนาว
เป็นงานแหละไป โดย
ว่าเสื้อนั้นแม่เฒ่านุ่งก็บางนะแม่เฒ่าน่ะสิอุ่นอยู่บ่แม่
บางลูกเอ้ยมานุ่ง
<laughs> เดี๋ยวไปก็
มันนุ่งนั่นก็เจอเสียดาย
เจ้าเดี๋ยวไปก็เห็นฮอดแขนเราพี่น้องเอ้ยบางแฮงเนาะก็
โดย โดย
นุ่งโลดแม่เอ้ยเพราะว่า มันหนาวเด้ช่วงนี้ยามันแหละ
หนาวลูกเอ้ยยันมัน
<laughs> อย่ามันเก่าบ่
เปิดเปิ้น ยันมันเก่านั่นแหละ
อ้าวเนาะก็แม่บ่ได้มีเสื้อใหม่บ่แม่
บ้าถ้าที่ลูกเชอให้นั้น้
โอ มีตัวเดียวหนึ่งเนาะพี่น้อง
โดย
เจ้าเพิ่นก็
มีละเก่านี่คน
อยากนุ่งอยากเก็บไว้นุ่งตอนไปเวียกบ่
โดย
อ๋อ เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เจ้าก็พุ่นได้แม่เอ้ยเดี๋ยวลูกสิอัน ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางเทิงเฮือนก่อนเนาะ
เบิ้งนะลูก
ว่าเป็นแนวใดเนาะ
เบิ้ง
เจ้าโอเคเนาะพ่อพี่น้อง
น่ะ
เดี๋ยวเบาจิตสิถ่ายทางในให้เบิ่งนำเนาะ
ถ่ายแล้วลูก ถ่ายแล้ว
ก็จะเป็น อุ้ย ทางในของเพิ่นพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละ
เบิ่ง ไหลทำ
เนาะพ่อพี่น้องเนาะผ้าพื้นโตแล้วก็มีอยู่นี่เนาะพ่อพี่น้อง
อันโตๆมองเป็นน้ำ
เจ้าก็ดีแล้วมีหลายอันก็ดีเนาะแม่
โดย
เจ้าแล้วก็มี
แม่ก็อยู่นำกันนั่นน่ะ
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็อันนี้ก็จะเป็น พื้นเฮือนเนาะก็
โดย
ถือว่าไม่เป็นนี่ใหม่เบิดเลยเนาะพ่อแม่เนาะ
โดย
ลุกขึ้นเด้อน้องหนาเด้อ โอเคเบิ่งเด้ออ้ายไปทางนี้ก่อนเด้อเบิ่งได้ไหมเฒ่า
ไปรถไปรถลูกไป
<laughs> เจ้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้มันจะบ่ถึงเนาะ
โดย
เพิ่นได้ต่อเอานะพี่น้องก็ถือว่า คักอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
โดย
ถือว่าโอเคอยู่ ใครกว่า
เออคักเลยลูกเออคักเลย
ใครกว่าแต่เก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้กลัวกายวะ กลัว
<laughs> เนี่ยพื้นทางอันนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็อยู่ในระดับเก่าเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โดย
ก็บ่ได้ต่ำเนาะ บ่ได้ต่ำบ่ได้สูงก็คืออยู่ใน
บ่
ระดับเก่าเนาะ
รับเก่าคือเก่า
จ้าแม่เฒ่าอย่ามาคือเก่าโอเค เจ้าก็ลูกมื้อนี้ก็ <laughs> ลูกก็ดีใจเนาะมื้อนี้เนาะดีใจนำแม่มื้อนี้นะ
โดย แม่ก็ดีใจ
ดีใจบ่
ดีใจแม่ดีใจ
<laughs>
ถ้ากันเขาได้ไปทางดีใจเฮือนดีแล้ว
เคยคิดเคยฝันบ่แม่ว่าสิได้แนวนี้
ผัน
เคยคิดเคยบ่ เคยคิดบ่ว่าสิมีคนมาช่วย
คิด ไม่ได้คิดลูกเอ้ยอยู่เฉยๆตื่นไม่เช้าเลยไปหากินไม่ได้คิดในใด
<laughs> อยู่ โอ้
อันนี้ลูกไปช่วยก็สาธุให้ลูกยืนบนยืน ให้101,000ประชาลูก
<laughs> เจ้าเอามื้ออื่นสิไปไสแม่มื้ออื่นนี่
มาเอิญก็อยู่
อยู่บ่
โดย
มันหนาวเนาะแม่เนาะ
โดย
หนาวเด้ช่วงนี้ก็ หนาวแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้ขับรถมาก็โอ้ย
โดย
ลมเนาะลมเป็นลมเนาะแม่
ลม ลมนี่บ่โว นอนก็กินน้ำบักลับคืนนี่ห้นาว
<laughs> โอ หนาวบ่นี่ผ้าห่มบนโตก็ซ่อนเข้าไปเลยแม่ลายพื้นเข้าไป
โดย
บ่ได้หนาวแฮงแบบนี้เนาะแม่เนาะ
โดย
เจ้า เจ้าก็โอเคแล้วซะเนาะแม่เนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็ลูกก็สิได้ขอตัวกลับเนาะก็สิได้เอาเงินไปให้ค่าสร้าง
โดย โดย โดย
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ ขอให้แม่เฒ่า อยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
จั่งใดก็ได้ สู้ชีวิตต่อไปนี่แหละเพราะว่าเราอยู่ผู้เดียวก็มีบางทีก็มีลูกหลาน
เอาลูกหลานมาเล่นอยันนั้น
อ๋อลูกหลานมาเล่นเนาะก็จั่งใดก็
เขาไปเล่นเมานี่แหละไปเล่น
เจ้าจั่งใดก็ขอให้แม่เฒ่าสู้ต่อไปเด้อแม่เฒ่าเด้อ ก็ไปหาอยู่หากินก็ระมัดระวังให้เด้อ
โดย เจ้าทอ ขอบใจลูกเอ้ย
เจ้าเจ้าเจ้า ก็โอเคได้แม่เฒ่า ก็ขอให้แม่เฒ่าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้แม่เฒ่าได้สิ่งนั้นเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สาธุ
เจ้า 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 ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อเจ้า เจ้า สบายดีแม่เฒ่า สบายดี สบายดี เจ้า น้องดาสบายดีเด้อ
สบายดีมั้ง สบายจังแม่ล่ะ สบายล่ะ สบาย
ผู้หญิงเบิด น้องดาสบายดี กอดบ่ ตุ้มบ่แม่ ผ้าห่มนี่ตุ้มบ่โลด <laughs> เบกไปสิไปกอดเนาะ โอเคแหละพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เนาะพ่อพี่น้องเนาะ
โดย
ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง โอ้ จากที่บ่าวจิตเห็นก็ถือว่าได้อยู่พี่น้อง ได้ตามเป้าหมายอยู่เนาะ ถือว่า <laughs> โอ้ เกินคาดนะพี่น้องเอ้ย ถือว่าทางช่างเพิ่นก็เฮ็ดให้ดี ดีคักพี่น้องเอ้ย เจ้า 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 ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ สำหรับการซ่อมแซมบ้านของแม่เฒ่าในครั้งนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะพี่น้อง ก็ถือว่าดีใจนำเพิ่นเนาะ ถือว่าคักอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เฮือนซานของเพิ่นก็ได้ หลังจากการซ่อมแซมเรียบร้อยเนาะ ที่ฝาของเพิ่นก็ขาดไปเบิดเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ ก็เพราะว่าลมพัดมาก็คือสิบ่หนาวแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้า เจ้า ก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง ก็ยังแต่บ่พอหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝาเฮือนของเพิ่นทั้งทวนแหละพี่น้อง เพราะว่าในร้านของเขามันมีเท่าแต่แปดแผ่นเนาะ มันบ่มี 10 แผ่นพี่น้องเอ้ย ถ้า 10 แผ่นอาจสิพอดีเนาะ แต่ก็ดีแหละพี่น้องเอ้ย ก็ไคกว่าเก่าเนาะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายเด้อ ก็บ่าวจิตก็สิขออนุญาตบอกชื่อผู้ใหญ่ใจดีแต่ละท่านเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ผู้ใหญ่ใจดีก็ชื่อว่าแม่แพม แก้วประเสริฐ แม่แก้ว วิมงคุณ แล้วก็แม่ทวีจิต แล้วก็แม่จันโสม นันคติ พี่น้อง ก็สำหรับแม่จันโสม นันคติ ก็เพิ่นก็แม่ของเพิ่นเนาะ ก็ได้เสียไปแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ขอแสดงความเสียใจนำเพิ่นหลายๆ เนาะ ก็แม่ของเพิ่นก็ชื่อว่าแม่เฒ่าทองใส พลตะพันธ์เนาะ ก็ขอให้แม่ตู้ไปสู่สุคติเนาะ ขอให้พบแต่ภพภูมิที่มีแต่ทานแก้วทานทิพย์ด้วยเทอญ สาธุ เจ้า ก็โอเคแหละพี่น้อง ตอนนี้บ่าวจิตก็สิได้ขอตัวกลับเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจบ่าวจิต <laughs> ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ สาธุ ถ้าหากว่าบ่าวจิตเว้าหยังผิดพลาดประการใด บ่าวจิตก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ท้ายนี้บ่าวจิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี